สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ดิฉันก็ยืนอยู่ที่หน้าเรือนไทยนะคะ อ่าเฮือนพระยืนมิ่งมงคลนะคะ ของอำเภอพระยืนนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะ ก็จะเข้าไปชมด้านในนะคะ ด้านด้านหน้าเนี่ย มีที่นั่งนะคะ มีที่นั่งยาวเลยสบายเลย สามารถรับแขก เพื่อนบ้านได้ตลอดเวลาด้านในก็มีอีกนะคะหนึ่งตัวนะคะ นี่มีคนนอนสบายเลยลมโกกนี่ก็มีโต๊ะด้านล่างนะคะ โอเค เราจะขึ้นไปชมด้านบนนะคะ ก่อนอื่นเลยก็จะนี่จะมีตุ่ม ตุ่มใส่น้ำสำหรับล้างเท้านะคะ โอเค ดอกตะแบงเนาะดอกตะแบงประดับดอกตะแบงเขาอยู่ทนดอกนี้ คุณผู้ชมคะมองไปก็จะเห็นเจดีย์นะคะ เจดีย์ของ อ่า ตรงนี้แหละหน้า ศาลากลางนะคะ ค่ะ เราเราเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นที่นั่งนะคะ เรียกว่าเป็น ที่นั่งที่ระเบียงเนาะ น้องวิวไปนั่งสิคะ นั่งที่ระเบียง สบายไหม บอกคุณผู้ชมหน่อยว่าสบายไหม
นั่งสบาย
สบายครับ นี่ค่ะหน้าจั่วนะคะ ที่ออกแบบแบบแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ค่ะ หน้าต่างนะคะ หน้าต่างแล้วก็มาตรงนี้มันเป็นสองเป็นระดับนะคะ เป็นระดับ หนึ่งชั้นขึ้นไป แล้วก็ห้องนอน ห้องครัว ตรงนี้เป็น นี่แหละ ที่เป็นระเบียง สำหรับแอ่งน้ำห้องนั่งโอ้ที่นั่งเล่นเยอะมากเลย คุณผู้ชมถ้าถ้ามีที่นั่งเล่นเยอะอย่างนี้ไม่ต้องทำเก้าอี้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นครัวนะคะ สำหรับทำอาหารหุงต้มนะคะ สังเกตว่าครัวเนี่ยจะทำห่างๆนะคะ ความห่างของไม้ทำให้ลมโกรกรวมถึงห้องนอนนะคะ นี่ค่ะ ทำให้ลมโกรกนะคะ ไม่ร้อนมากจนเกินไปเนาะ ค่ะ ค่ะเขาก็เก็บ ของประดับนะคะ ไว้นะคะ เป็นห้องนอนค่อนข้างใหญ่
อะไร
อ่ะ เอาเสียบไว้สิลูก โอเค ค่ะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่รับชม พามาชมเรือนไทยสมัยโบราณเนาะ ตั้งแต่สมัยเรายังไม่เกิดก็ประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทุกอย่างก็ทำด้วยไม้นะคะ สมัยก่อนนี่ไม้ก็ค่อนข้างเยอะ สามารถตัดไม้มาสร้างบ้านได้ โอเค ด้านล่างนี่แบบโล่งเลยสบายเลย โอเค ตรงนี้อีกที่นั่ง ทำที่นั่งกับไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ย ทำทีเดียวจบเลยทำทีเดียวจบเลย ครับ ลูกตะแบงลูก โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ กับเฮือนพระยืนมิ่งมงคลค่ะ อำเภอพระยืนนะคะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะบาย